สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของชั้น 14 อะไรประมาณนี้ครับท่านหลังจากที่มีมวลชนนะครับท่านผู้ชมกลุ่มสลิ่มลอดช่องทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยแล้วก็ไอ้แดงบางส่วนครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยได้นำพามวลชนนะครับท่านผู้ชมไปโผล่หัวกระบาลครับท่านยื่นหน้าสลอนอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านแล้วก็มีการเผยปากอ้ากว้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมหลังจากนักข่าวโผล่มาถามอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าโดยตอนเช้านะครับท่านผู้ชมมาอย่างมาดแมนกันเลยทีเดียวครับท่านดังกับว่าเนี่ยขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นจ้าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโอ้ยปรากฏว่าโดนศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ออกมาคุมกำเนิดพรรคอะไรวะเนี่ยไอ้พวกหยิบมือนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าหลังจากที่ไปวกเวกวกเวกนะเนี่ยเฮ้ยปปชไม่ได้นะเนี่ยต้องใส่ชื่อทวีสอดส่องเข้าไปด้วยในการที่จะตรวจสอบอะไรประมาณนี้ชั้น 14 ชั้น 15 แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามันก็เหมือนกับว่าเป็นการดับฝันนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยโอ้ยภาพหลายภาพนะครับท่านผู้ชมที่ไม่นึกว่าจะได้เห็นก็จะได้เห็นปรากฏภาพอะไรบ้างจ้าภาพหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่านายพิชิตชัยมงคลนะเนี่ยไม่เห็นหัวกระบาลหมอวรงค์ของผมเลยเหรอวะเนี่ยถามทำไมจ้าหมอวรงค์เขาอุตส่าห์แต่งสูทนะครับท่านผู้ชมมาเต็มยศกันเลยทีเดียวแล้วเต็มยศแล้วได้อะไรไหมจ้ารู้สึกว่านั้นเนี่ยไม่ได้ยินเสียงหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยโพ่งผ่านลำโพงนะครับท่านหรือว่าโทรโข่งสับปะโขงอะไรประมาณนี้โอ้ยก็หนักหนาสาหัสไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเฮ้ยหรือว่ามีการเห็นนั้นมีการแถลงอะไรนี้ถ้าเกิดผมพลาดไปก็ต้องขออภัยว่าลงมาหน้าที่นี้ด้วยนะเนี่ยแต่ผมบอกตรงๆครับท่านยังเอาใจช่วยนะแล้วเอาใจช่วยไล่อะไรต่อไหมจ๊ะโอ้ยสลิมเฮไม่ใช่สลิมแห่นะครับท่านผู้ชมดีใจครับท่านแทบน้ำตาลินไหลเป็นสายทานกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากตอนนี้เห็นภาพชื่นมื่นครับท่านชื่นมื่นยังไงวะชื่นมื่นระหว่างตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไปโผล่ร่วมกับเขาด้วยครับท่านแล้วก็ใครจะเนี่ยหมอวรงค์นั่นเนี่ยจับมือกันนะครับท่านผู้ชมอย่างกลมเกลียวกันเลยทีเดียวไม่แน่อาจจะมีการคุยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนทั้งหลายครับท่าน inbox ออกมาหาผมอะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่เชื่อนะเนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้างจ๊ะเนี่ยน้องนัทรู้ไหมนะเนี่ยเขาอาจจะมีการพูดคุยอะไรกันแบบนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้เขาตั้งคำถามมาหาผมนะเนี่ยเฮ้ยจตุพรมีอะไรวะลงเนี่ยอดีตเนี่ยเราก็เคยซัดกันมามากนะเนี่ยกูก็เคยเรียกมึงอย่างนั้นเรียกมึงอย่างนี้โจมตีมึงหลายอย่างเลยแล้วเป็นอย่างไรต่อหาเนี่ยตอนนี้เฮ้ยเราจำเป็นต้องกลับมารวมไหลรวมกันแล้วนะเนี่ยเพราะตอนนี้ฝนตกไอ้ไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีเพราะตอนนี้สถานการณ์มันบังคับอะไรประมาณนี้แล้วตู่จตุพรล่ะจ๊ะเฮ้ยกูก็จำมึงไม่ลืมนะเนี่ยมึงเคยมาซัดกูไว้อย่างแน่นหนาหนาแน่นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยระหว่างช่วงที่เราเป็นศัตรูกันวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะสงบศึกนะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเราต้องสมัครสมานสามัคคีกันนะเนี่ยไม่งั้นจะไม่มีการโค่นทักษิณชินวัตรได้อะไรประมาณนี้แต่อันนี้เป็นพล็อตเรื่องนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จับมือครับท่านเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ท้อถอยเพราะถ้าเกิดท้อถอยจะเกิดอะไรขึ้นจ้าท้อถอยนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะไม่มีการเดินหน้าครับท่านอาจจะเป็นม็อบกระหล่อมกระแหลมนะครับท่านผู้ชมถอยหลังลงคลองไอ้ประชาชนบางส่วนบอกมาแบบนี้อีกแล้วนะเนี่ยผมก็เลยขอเตือนเข้าไปครับท่านเฮ้ยแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยต้องเรียกว่าม็อบอันยิ่งใหญ่โตมโหฬารเขาก็สวนผมมานะครับท่านผู้ชม แบบนี้เรียกม็อบไม่ได้เว้ยเฮ้ยเรียกว่าประชากรหยิบมือนะครับท่านผู้ชมเราก็ถามหยิบมือคืออะไรเจ้าเนี่ยเหมือนกับหยิบเล็กเจ็บหยิบเล็กเล็บเจ็บเนื้อหรือเปล่าเขาบอกไอ้เวรไม่ใช่นะเนี่ยมันน้อยเกินไปที่จะเรียกว่าม็อบได้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนแรกเว้ยเฮ้ยผมก็นึกว่าคนจะมาเยอะยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมหลังจากเห็นภาพมุมกล้องเปิดเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้นโอ้ยพอแผ่นกว้างอะไรวะเนี่ยกล้องวงกว้างนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนสนธิลิ้มทองกุลครับท่านโผล่มาทำเนียบนั้นเนี่ยประชากรยังเยอะกว่าเลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจก็ส่งผลให้ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจตุพรครับท่านร่วมมือหมอวรงค์นั้นเนี่ยจับมือครับท่านบุกปปชขยี้ทักษิณชั้น14แล้วก็ตอนนี้เดอะสแตนดาร์ดกำลังไลฟ์สดอยู่เปิดใจตู่จตุพรแล้วก็หมอวรงค์จับมือต้านทักษิณจี้ปปชนั้นเนี่ยชั้น14ต้องไล่ทักษิณไปเข้าคุกใหม่อะไรประมาณนี้โดยอันนี้ผมกล้าเดิมพันเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่กูไม่ค่อยมีตังค์นี่หว่าเอ้ยไม่รู้ว่าจะเดิมพันอะไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยอยากจะท้าเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยระหว่างนักฟันธงอะไรประมาณนี้แล้วก็หมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมรวมถึงบรรดาม็อบสลิ่มทั้งหลายแหล่ที่โผล่หัวกระบาลไปเมื่อวานนี้เชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวอันนี้ผมฟันธงนะครับท่านผู้ชมทักษิณยังไงก็รอดครับท่านปมชั้น14นะเนี่ยแล้วก็ยังไงต่อจะเนี่ยแล้วก็จะต้องมีบุคคลนะครับท่านผู้ชมรับเรื่องนี้ไม่ได้ครับท่านทำไมมันเป็นแบบนี้นะเนี่ยหาอะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นแบบนี้เพราะอะไรจ๊ะเฮ้ยก็เพราะว่าเขากลับมานะครับท่านผู้ชมมาทวงของของเขาคืนครับท่านมึงยึดอำนาจกูไปใช่ไหมไหลละลอกกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเผด็จการก็ยังคงเอาไม่ลงนะครับท่านผู้ชมหลังจากส่งคนของชินวัตรครับท่านแล้วก็คนในเครือข่ายอะไรประมาณนี้ปังปริเย่นะครับท่านผู้ชมได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยคปท.ครับท่านเสนอหน้านั้นเนี่ยบุกไปอีกแล้วเว้ยเฮ้ยกกต.ยื่นสอบให้กกต.ยื่นสอบทักษิณสอบล้มล้างสถาบันอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดอันนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมเป็นทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยต้องเล่นกลับอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวถามยังไงจ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ PPTV ส่งเข้าประกวดครับท่านมีการเอ่ยอ้างแบบนี้นะเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการหมิ่นหรือเปล่าหมิ่นใครจ้าทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมแล้วทักษิณก็ออกมาฟ่อๆนั้นเนี่ยถามเว้ยเฮ้ยไอ้พวกบรรดานักร้องเรียนทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยถ้าเกิดจะมาร้องเรียนกรุณาหอนดังๆหน่อยเว้ยเฮ้ยเสียงอย่าอมในลำคออะไรประมาณนี้แล้วก็เตรียมเช็คบิลนะครับท่านผู้ชมพวกนักร้องอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้มีคนสะดิดสะดิ้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากเจอซัดครับท่านเมียจุดๆนั่นเนี่ยลูกจุดๆเว้ยเฮ้ยมันส่งลูกมันไปเรียนต่างประเทศได้เผื่ออะไรประมาณนี้ไม่รู้ทำงานอะไรเว้ยเฮ้ยปปชหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไปตรวจสอบหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วตรวจสอบหน่อยนี้ใช่สุดารัตน์หรือเปล่าจ๊ะสุดารัตน์ยังไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านหลังจากที่มีการนัดกินข้าวนะครับท่านผู้ชมระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะก็เกิดภาพนะครับท่านผู้ชมชื่นมื่นกันเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยพรรคประชาชนครับท่านก็มากันทั้งพรรคหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ขาดไหมสิริกัญญานะครับท่านผู้ชมส่องหาไม่เจอแล้วก็พรรคของประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นอย่างไรบ้างจ้าประวิตรมาไหมครับเดินต้าตุ่งตวงอะไรประมาณนี้ไม่ได้มานะครับท่านผู้ชมแต่ส่งตัวแทนพรรคมาครับท่านแต่คนนี้นะครับท่านผู้ชมผมงงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียว เห็นภาพคุณหญิงสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้มาด้วยอาการเขินหรือเปล่าครับท่านเพราะอะไรจะเนี่ยประกาศตนนะครับท่านผู้ชมต่อจากนี้ว่าเฮ้ยไม่มีแล้วนะเนี่ยการต่อสู้ระหว่างอะไรวะเนี่ยเผด็จการแล้วก็ประชาธิปไตยเอ้ยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นอะไรวะเนี่ยเหมือนกับว่าพรรคเทพพรรคมารนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่มันก็ขยันย้อนจริง ๆ เลยครับท่านน่าจะเหมือนกับว่าย้อนวลีนะเนี่ยวัฒกรรมอะไรประมาณนี้นะครับท่านระหว่างปี 34 35 อะไรประมาณนี้หรือว่าก่อนหน้านี้หลังจากนี้ผมก็ไม่อาจแน่ใจเนี่ยไอ้นั่นเป็นพรรคเทพเว้ยและอีกอันนึงเหรอจ้าอันนี้เป็นพรรคมารนะครับท่านผู้ชม โดยถ้าเกิดอ้างอิงจากหนังมังกรหยกหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับท่านผู้ชมหนังจีนกำลังภายในอะไรประมาณนี้ไอ้พวกที่น่ากลัวนะครับท่านผู้ชมคือกลุ่มที่อ้างตัวว่าเป็นธรรมะครับท่านแล้วธรรมะได้อะไรไหมจ๊ะโอ้ยละครบางเรื่องนะครับท่านผู้ชมธรรมะนี้แม่มึงเอ้ยเหมือนกับว่าเป็นตัวร้ายเลยนะครับท่านแต่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เว้ยเฮ้ยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มเกี่ยวกับอะไรจ๊ะเนี่ยเกี่ยวกับละครกำลังภายในนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนใหญ่ฝ่ายอาธรรมครับท่านจะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะมักจะเป็นฝ่ายที่ดีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ สุดารัตน์ครับท่านโงหัวแทบไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากสสทิ้งครับท่านช้ำใจหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจไม่มีสสคนไหนโผล่เดินตามเลยสุโด ไม่ใช่สุโดสุดารัตน์ครับท่านโผล่คุยโวโตลั่นนะเนี่ยขอประชาชนได้ไหมให้รอดูก่อนนะเนี่ย5สสไทยสร้างไทย จะแตกแถวอีกหรือไม่คุยโวโตลั่นนะเนี่ยพรรคของตัวเขาเองครับท่านไม่เสียจุดยืน แค่ไม่มีสสแล้วโอ้ยสบายใจไม่ใช่ คุยโวโตลั่นพรรคของตัวเขาเองเนี่ยไม่เสียจุดยืนพรรคอะไรวะไทยสร้างไทย แล้วก็คุยโวโตลั่นต่อนะเนี่ยไม่อึดอัดครับท่านที่จะทำงานร่วมกับประวิตรอะไรประมาณนี้เฮ้ยก่อนที่จะเข้ามาลงสมัครหาเสียงนะครับท่านผู้ชมได้ไปออกรายการนู้นออกรายการนี้ผมยังจำฝังหูไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเนี่ยดิฉันเข้ามานะเนี่ยเพื่อจะสู้สงครามครั้งสุดท้ายเว้ยเฮ้ยแล้วก็ประกาศจะสลายการเมืองสองขั้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นผือจ้าเขาสลายให้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้สุดารัตน์เขาจะทำอย่างไรต่อไปล่ะเนี่ยโอ้ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับท่านผู้ชมจากคุณต้อยครับท่านสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นยังอยู่ท็อปนิวอยู่นะเนี่ยได้ออกมาจัดรายการอะไรรายการหนึ่งไม่อาจแน่ใจแล้วเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์คุณจำได้หรือไม่ในการที่จะมีการเลือกตั้งสกกรุงเทพหรือว่าผู้ว่าราชการก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมกทมรอบที่ผ่านมา คุณติดต่อหาผมมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมต้องเติมไว้อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะขอให้คนคนนั้นลง หรือคนคนนี้ลง ซึ่งเป็นคนของวิชัดเตาปูนหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้ โอ้ย ก็หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชม ผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อครับท่านแต่ที่แน่ๆสุดารัตน์โอดท้อนั้นเนี่ยแทบเข่าสุดมุดดินหายเกินเลยทีเดียวคุยโว ขอให้รอดู5สสไทยสร้างไทยแตกแถวหรือไม่ โดยตอนนี้ผมฟันธงให้เลยนะเนี่ยว่าสอที่จะแตกแถวไปหมดแล้วครับท่านย้ำต่อนะเนี่ยพรรคของตัวเขาเองไม่เสียจุดยืนครับท่านเพราะตอนนี้ไม่มีที่ยืนแล้วไม่ใช่อีกแล้ว พร้อมทำงานฝ่ายค้านต่อไป แม้จะไล่หัวกระบาลสสพรรคตัวเขาเองนะเนี่ยหลังแหกมติพรรคนะครับท่านผู้ชมยกพรรคกันเลยทีเดียวพร้อมคุยโวโตลั่นหมดเวลาต่อสู้กับเผด็จการนั้นแล้วก็กับประชาธิปไตยแล้วอะไรประมาณนี้เหมือนกับสื่อเป็นในๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่ค่อยน่าจะมีการเหมือนกับพรรคเทพพรรคมารก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ส่วนตอนนี้ถามกันมาเยอะนะครับท่านผู้ชมม็อบนั้นเนี่ยสอที่จะมีการออกมาเดินอีกไหมม็อบใครบ้างจ้าม็อบสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ครับท่านของพี่โด่งอัตชัยนะเนี่ยแห่งช่องรู้ทันก็ได้ลงข่าวครับท่านส่งสัญญาณถอยอะไรประมาณนี้เรื่องของคุณสนธินะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องเอามาแถลงเบียนไขอีกทีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมสลิมครับท่านแทบจะสติแตกกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งเร่งด่วนออกมาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจปมทักษิณชั้น14รอดทุกกรณีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมสินค้ามีมากมายหลายหลากแต่ไม่ได้กินมากกินหลากหลายลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชม500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเพราะเคยทำแล้วโดนตีคืนขนุนทอดนะครับท่านผู้ชมกล้วยหอมทองอบธรรมชาติครับท่าน300 กรัม150 บาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้โอ้ย มีหลากหลายนะครับท่านผู้ชม ปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบครับท่าน170 กรัม150 บาทลูกพุนหมึกเบนโตะมีหลากหลายนะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มข่าวกันต่อครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยหลังจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมแทบจะดับฝันม็อบสลิมลอดช่องกันเลยทีเดียว ออกมาเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญตีตกคำร้องรัฐมนตรียุติธรรมแล้วก็กรมราชทัณฑ์นะเนี่ยหลังจากมีคนไปร้องว่าเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณชินวัตรรักษาตัวชั้น14อะไรประมาณนี้โดยหลังจากยกนะครับท่านผู้ชมไม่รับคำร้องอะไรประมาณนี้ให้เหตุผลว่าอะไรจ๊ะเหตุไม่มีข้อเท็จจริงนะเนี่ยแล้วก็ยังลั่นต่อสำหรับศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเนี่ยหลักฐานพวกมึงยังห่างไกลอีกเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ศาลก็ไม่ได้บอกมาแบบนี้นะครับท่านแต่ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาคนแบบง่ายๆเนี่ยก็ประมาณนี้บอกว่าเนี่ยอันนี้อาจจะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมประมาณว่าเนี่ยเฮ้ยกูเห็นกระดาษของพวกมึงแล้วขำเหลือเกินกันเลยทีเดียวเป็นอย่างไรต่อจ้ายกคำร้องแต่ว่าที่มันน่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมมันแปลกประหลาดเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่าเนี่ยไอ้พวกม็อบสลิมทั้งหลายแหล่อุตส่าห์โผล่หัวกระบาลยื่นหน้านะครับท่านผู้ชมไปที่ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญทำแบบนี้ได้ผือว่าถามทำอะไรจ้าเนี่ยอันนี้ชาวบ้านถามมานะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้เกี่ยวแต่อย่างใดบอกว่าเนี่ยทำไมศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเอ้ยไม่เห็นใจม็อบบ้างเลยเราก็ถามนะเนี่ยไม่เห็นใจยังไงจ้าแอนเตอร์เนี่ยอุตส่าห์ให้ม็อบมีความหวังซะก่อนได้ไหมนะเนี่ยออกมาแบบนี้มันดับฝันม็อบเลยนะเนี่ยแล้วตอนนี้ม็อบจะไปอย่างไรต่อจ้าก็น่าจะกลายเป็นหมอบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ย ช่องของรู้ทันครับท่านส่งสัญญาณถอยหรือไม่สำหรับส่วนที่ลิ้มทองกุลมีการบอกแบบนี้ส่วนที่ถอยแล้วนะเนี่ยเหลือแต่หมูไม่กลัวน้ำร้อนที่คดีจ่ออยู่ทั้งนั้นรู้ทันคลิปย่อยครับท่าน18 เดือน 12นะครับท่านผู้ชม2567อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ครับท่านมีสถานการณ์เร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมหลังจากสนธิลิ้มทองกุลครับท่านได้เคยออกมาลั่นก่อนหน้านี้นะเนี่ยเตรียมจะเดินไปทำเนียบแล้วอะไรประมาณนี้ตอนนั้นก็นึกว่าจะมีการก่อม็อบนะครับท่านผู้ชมเพื่อทวงถาม 2-3 ข้อครับท่านหนึ่งในนั้นนะเนี่ยก็มีการจะไปถามนายกอิงว่าเคยช่วยหาตัวมาให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวถามหาตัวใครบอกมานะหาตัวคนที่เป่าแกนะครับท่านผู้ชมตุ้มตุ้มตามตามอะไรประมาณนี้วันนี้มีอะไรขึ้นบ้างจ้าลือสนั่นลั่นทุ่งไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมมีใบสั่งครับท่านสั่งเก็บนายสนธิลิ้มทองกุลแล้วก็ปานเทพพัวพงพันธ์อะไรประมาณนี้ลือวุ่นนะครับท่านผู้ชม สั่งเก็บคนแฉคดีแตงโมอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ก็ยังเป็นข่าวลือนะครับท่านแล้วก็สนธิก็ออกมาบอกนะเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยชีวิตผมนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีอะไรไปนะเนี่ยก็ไม่ต้องไปเที่ยวหาว่าใครเป็นคนทำเพราะอะไรแบบนั้นจ้าเฮ้ยรู้สึกว่ามีหลายฝ่ายต้องอะไรวะจ้องจองกฐินนะครับท่านผู้ชมอันนี้แกออกมาครับท่านในคลิปของช่องแกแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อก็ลั่นนะครับท่านผู้ชมทุกวันนี้จะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังตัวครับท่านแต่ก็ไม่ได้มีอะไรวะเนี่ยเวอร์เวอร์นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแล้วมันเป็นข่าวจริงไหมวะเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ลือสนั่นครับท่านทั้งช่องของสนธิแกก็บอกมาเองมีใบสั่งเก็บอะไรประมาณนี้ใครบังอาจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบังอาจอะไรจ้าบังอาจมาเอ้ยอะไรวะเนี่ยจะสั่งเก็บนะครับท่านผู้ชมแล้วน้องหนูเชื่อไหมจ้าอันนี้ก็ 50-50 นะครับท่านเพราะว่าแกออกมาลั่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเดินครั้งสุดท้ายในชีวิตไว้เฮ้ยในต้นปี 68 อะไรประมาณนี้โอ้ยก็หวังให้อยู่ไปอย่างยืนยาวนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นสื่ออาวุโสครับท่านอะไรประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญนั้นเนี่ยมีประชากรหลายภาคส่วนบอกเฮ้ยยังโดนเก็บไม่ได้เพราะอะไรจ้าเอ้ยอายุท่านต้องยืนอะไรวะยุ่งรุ่งเรืองนะครับท่านผู้ชมไปอีกหลายปีกันเลยทีเดียวเพราะอยากจะเห็นนะเนี่ยว่าจะมีการออกมาเดินม็อบหรือไม่อย่าเพิ่งเป็นอะไรอย่างเด็ดขาดครับท่านอะไรประมาณนี้ก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้เขาคนนี้ก็ยังโผล่หัวกระบาลอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมมีการฉะนะเนี่ยนายกแพทองธารชินวัตรนะเนี่ยไม่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างนั้นบ้างก็สับสนนะเนี่ยเฮ้ยประเทศไทยตอนนี้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีกันแน่แล้วก็มีการสงสัยเนี่ยนายกอิงนะเนี่ยยังไม่เคยอะไรวะเนี่ยมีประสบการณ์ในการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เผื่ออะไรประมาณนี้ก็โดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมอีกบ้างหนึ่งละจ้าอีกบ้างหนึ่งก็แห่สนับสนุนเขาคนนั้นคือใครจ้าท่านผู้ชมครับผมสิทธิชัยหย่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อากาศหนาวขึ้นเรื่อยๆเริ่มไม่หย่อนแล้วครับท่านสุทธิชัยหยุ่นมีปัญหาอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยก็ได้ออกมาโวยวายนะครับท่านผู้ชมก็มีบรรดาประชาชนหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวครับท่านรำคาญไอ้หยุ่นอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านแล้วก็มีการถามดังๆนั้นเนี่ยเฮ้ยสุทธิชัยหยุ่นนั้นเนี่ยเห็นคุณก็ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรนั้นเนี่ยในการบริหารชาติบริหารบ้านเมืองมึงเคยเป็นหรือไม่ถามเคยเป็นอะไรท้าจ้าถามมาก่อนเนี่ยเคยเป็นหรือเปล่าเนี่ยรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้สสมึงเคยได้เป็นหรือไม่นายกรัฐมนตรีเคยได้เป็นหรือเปล่าและประโยคนี้นะครับท่านผู้ชมทำผมสะดุ้งกันเลยทีเดียวเนี่ยบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่มีอะไรวะเนี่ยยังไม่มียังไม่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมและฉะนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าฉะนั้นนะเนี่ยไม่มีประสบการณ์แบบนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรโดยถ้าเกิดสมมติผมลงชิงนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมซึ่งเชื่อด้วยครับท่านถามเชื่อว่าจะได้หรือเปล่าบอกไม่น่าจะได้นะครับท่านผู้ชมพูดไปงั้นเองแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้เฮ้ยก็เหมือนการทำ YouTube ของผมนะครับท่านผู้ชมโดยทำช่วงแรกๆครับท่านเสียงดูถูกเสียงกลด่าก็มาเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมมึงไม่มีประสบการณ์นะเนี่ยอ่านข่าวบ้าๆบอๆคอแตกคนจะดูเยอะได้อย่างไรบ้างจ้าอีกบางส่วนก็บอกนะเนี่ยเฮ้ย inbox มาหาผมเฮ้ยทำไมผมทำได้ดีกว่าคุณนะเนี่ยผมอ่านข่าวได้ดีกว่าคุณเยอะมากแล้วยังไงวะทำไมยอดดูผมอยู่แค่หลักร้อยหลักพันอะไรประมาณนี้ไม่เหมือนคุณหลักหมื่นหลายหมื่นหลายแสนแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามันต้องให้ประชาชนเป็นคนพิสูจน์วัดเคราะห์นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่วัดเคราะห์วิเคราะห์อะไรประมาณนี้ โอ้ยก็อยากแนะนำเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านเอ้ยแล้วก็ยังสงสัยนะเนี่ยแล้วทำไมทักษิณชินวัตรต้องให้คำปรึกษานายกอิงอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติผมมีพ่อเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมผมก็ต้องปรึกษาพ่อผมอยู่แล้วครับท่านปรึกษาพ่อผิดตรงไหนอันนี้ไม่น่าจะผิดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดปรึกษาพ่อเราเองครับท่านแต่ถ้าเกิดไปปรึกษาพ่อของชาวบ้านชาวช่องอะไรประมาณนี้แล้วพ่อของชาวบ้านชาวช่องก็ยังไม่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าถ้าเกิดผมนั่นเนี่ยหรือว่านายกอิงนะครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแล้วก็ไปถามสุทธิชัยหยุ่นอะไรประมาณนี้ก็อยากจะรู้เหลือเกินกันเลยทีเดียวว่ามันจะมีน้ำหน้านะครับท่านผู้ชมหรือว่ามีน้ำยาหรือเปล่าอันนี้ประชาชนบอกออกมาแบบนี้นะเนี่ยแล้วก็เขาก็บอกเพิ่มเติมครับท่าน จะมีปัญญาอะไรไปแนะนำเขาได้นะครับท่านเพราะนายกก็ยังไม่เคยเป็นอะไรประมาณนี้นะเว้ยเฮ้ยรักษาผมบนหัวไว้ให้อย่างดิบดีไม่ใช่ โอ้ไม่มีโอ้ยตายแล้วคัดบือดีดไปครับท่านผมไม่มีโอ้ตอนนี้ไม่ได้ครับท่านผมไม่มีแล้วนะเนี่ยแต่ผมยังอยู่ข้างคุณเสมอนะครับท่านผู้ชมผมแบบไหนว่าไม่รู้เหมือนกันครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาอีกคนหนึ่งแล้วครับท่านเพื่อไทยส่งเข้าประกวดพร้อมพงษ์นพลิตเสด็จพี่นะครับท่านผู้ชมโผโร่เตือนประชาชนทั้งหลายอย่าหลงเชื่อม็อบจตุพรกดดันปปชคดีทักษิณชินวัตรพร้อมพงษ์ครับท่านซัดม็อบจตุพรนั้นเนี่ยนำม็อบบุกกดดันปปชกระบวนการยุติธรรมนั้นเนี่ยมีวาระซ่อนเร้นหรือไม่แล้วก็หวังผลคดีอะไรวะหวังผลการเมืองคดีทักษิณพักรักษาตัวชั้น14กระทบชิ่งรัฐบาลปลุกประชาชนตาสว่างอย่าหลงเชื่อไอ้พวกม็อบกะเลวราชได้ไม่ใช่โอ้ยอีกแล้วอย่าหลงเชื่อไอ้ม็อบกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมบังอาจอีกแล้วนะเนี่ยถามบังอาจอะไรจ้าเนี่ยบังอาจมาฉะแต่แบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยประชาชนเขาคิดเองได้นะครับท่านผู้ชมคิดเองได้ว่าอะไรจะน้องหนูว่าสมควรที่จะไปเดินตามหรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วทำไมถึงเชื่อแบบนั้นจ้าเฮ้ยถ้าเกิดประชาชนคิดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้บางส่วนส่งเข้าประกวดมาแบบนี้ถ้าเกิดประชาชนหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยเขาคิดไม่ได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้าม็อบมันคงจะมีคนเดินตามมากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมผมเห็นแล้วผมก็เคืองเลยแล้วจากหลังจากเคืองเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการลั่นครับท่านจตุพรเดือดนะเนี่ยสักวันหนึ่งไว้เฮ้ยถ้ายังเหิมเกิมแล้วยังไงต่อจ้าเดี๋ยวได้เจอกันบนท้องถนนนะครับท่านผู้ชมเรื่องจริงกันเลยทีเดียวครับท่านผมกับเพื่อนนั้นเนี่ยบางคนไม่ได้เจอกันหลายสิบปีนะครับท่านผู้ชมมาเจอกันอีกครั้งก็บนถนนครับท่านถามทำไมเจอบนถนนวะก็เพราะว่าไม่ได้ไปอะไรวะเนี่ยสุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชมไม่ได้บินจากดอนเมืองไปลง สุวรรณภูมิแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นจะเจอบนน่านฟ้าไม่ได้ครับท่านก็ต้องเจอบนถนนถูกต้องแล้วโอ้ยก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวส่วนเมื่อวานซืนแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมแทบสัวอะไรแทบหัวซุกดินกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากม็อบกับพีนะครับท่านผู้ชมคนมีน้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์ครับท่านก็ได้มีการคาดหวังนะเนี่ยเฮ้ยมันจะต้องมีดาราลอดช่องดาราสลิ่มทั้งหลายแหล่มาร่วมกับข้าบ้างหรือว่าไม่มากก็น้อยแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยมรสุมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คิดจะวัดรอยตีนกับสุเทพเทือกสุบรรณนั้นคงจะห่างชั้นครับท่านเพราะอะไรจ้าเฮ้ยประชาชนเขาแห่กินข้าวกันแล้วนะครับท่านผู้ชม รวมถึงดาราดังทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยเขาก็คงเมินไปแล้วครับท่านเรื่องอะไรวะเนี่ยกูจะต้องออกไปเดินกับพวกมึงเพราะอะไรจ้าผิวมันจะเสียนะเนี่ยโดยอันนี้ผมต้องแนะนำนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ผมให้กำลังใจแกอยู่ครับท่านแล้วก็ติดตามแกอย่างไม่หยุดยั้งคุณเหมียวบวรัตน์คุณท็อปดารณีนุชนั้นเนี่ยแล้วก็คุณนกสินใจต่างๆนานาคุณที่ใครวะตุ๊กยานีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่ไปร่วมม็อบเป่านกหวีดกับสุเทพนั้นเนี่ยเคยแต่งตัวล้อเลียนยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมน่าจะเหมือนทุกอย่างครับท่านยกเว้นใบหน้าอะไรประมาณนี้คนเหล่านี้เขาจะออกมาอีกหรือไม่อันนี้ผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดให้ผมฟันธงนั้นเนี่ยคงไม่ออกมาเดินแล้วครับท่านเลยตอนนี้กูใช้ชีวิตของกูดีๆดีกว่าเรื่องอะไรจะต้องออกมาเดินเดินแล้วจะได้อะไรไหมจ๊ะน่าจะไม่ได้อะไรหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผิวพรรณนั้นเนี่ยอาจจะกล้านดำนะครับท่านโอ้ยครีมกันแดดครีมกันเดิดนะครับท่านก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านเอ๋ยก็เอาว่าภาวนานะครับท่านผู้ชมให้บรรดากลุ่มที่ไม่ชอบทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้ถามภาวนาว่าอะไรจ๊ะภาวนาให้มีแรงขับเคลื่อนต่อไปนะครับท่านผู้ชมอย่าได้ท้อถอยครับท่านเพื่ออะไรจ๊ะเพื่ออะไรไม่รู้แต่เอาเจอข่าวนี้ครับท่านมาอีกแล้วนะเนี่ยคบทสบปสตู่จตุพรบุกบชอ๋อเมื่อวานนี้เร่งชั้น14หากพบช่วยเหลือ ศาลฎีกาสั่งจับทักษิณกับคุกได้เลยแน่ใช้ม.157 ขู่เรียกเวชระเบียนอะไรประมาณนี้จะมีความสำเร็จไหมจ๊ะอันนี้ฟันเปี้ยงเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีทางสำเร็จครับท่านผมก็เสียดายนะเนี่ยเสียดายอะไรจ๊ะโอ้ยเอ้ยพูดไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเสียดายอะไรดีครับท่าน ด้านทนายตั้มเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากที่รู้สึกว่าโดนอายัดทรัพย์ไปเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทนายความเผยว่าเฮ้ยพี่อ้อยครับท่านทำใจแล้วนะเนี่ยปปงตามยึดทรัพย์ทนายตั้มได้แค่71 ล้านจากยอดโกงเท่าไหร่จ้าอันนี้สื่อของสนธิลิ้มนะครับท่านผู้ชมจากยอดโกงถึง120ล้านบาทกันเลยทีเดียวหรือเปล่าครับท่านก็ต้องเติมไปก่อนนะเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านส่วนตอนนี้ธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านผู้ชมหลังจากแยกย้ายกับประวิตรวงษ์สุวรรณครับท่านอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเบอร์หนึ่งเป็นอย่างไรบ้างจ้าเบอร์หนึ่งมองไม่เห็นศักยภาพธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมเสือกไปเห็นศักยภาพนายสามารถเจนชัยจิตวณิชครับท่านผู้ชักชวนวันอยู่บำรุงนั่นเนี่ยแต่ตอนหลังก็มีการออกมาเปิดเผยไม่รู้จริงหรือเปล่าเหมือนกับว่านั้นเนี่ยนายสามารถไปบอกวันอยู่บำรุงว่าเฮ้ยวันอยู่บำรุงนั่นเนี่ยประวิตรอยากเจอแล้วไปบอกประวิตรเฮ้ยประวิตรเนี่ยวันอยู่บำรุงเฉลิมอยู่บำรุงเขาอยากเจอสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าสุดท้ายตอนนี้ต้องไปพักฟื้นนะครับท่านผู้ชมในเรือนจำก่อนครับท่านแล้วกลุ่มกวนธรรมนัสเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้ประกาศอิสรภาพจากประวิตรเป็นที่เรียบร้อยครับท่านขนกวนนะเนี่ยสสเปิดตัวซบพรรคกล้าทำคุยโวครับท่านมีสสในมือมากกว่า30คนกันเลยทีเดียวเฮ้ยไล่มากกว่า30คนนะเนี่ยประวิตรมันมีอยู่40คนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจำไม่ผิดสสในมือพรรคตัวมันเองนี่ตัดกลุ่มธรรมนัสไป20คนครับท่านเหลือกับประวิตรนะเนี่ยน่าจะ20คนนะครับท่านผู้ชมหรือ18คนไม่แน่ใจแล้วก็ตอนนี้ธรรมนัสบอกนะเนี่ยมากกว่า30คนเฮ้ยหรือว่าอาจจะเป็นหนอนบ่อนไส้นะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ไม่ใช่หนอนบอนไซแต่อย่างใดไม่รู้ว่าจะเป็นหนอนบ่อนไส้หรือเปล่า สมมุตินะครับท่านผู้ชมสมมุตินั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมเป็นสสนะครับท่านผู้ชมที่ค่อนข้างจะน่าเงินอะไรประมาณนี้จะเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยอนาคตของเราต้องมาก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะอยู่กับประวิตรนี้อนาคตน่าจะกลายเป็นอนาถานะครับท่านผู้ชมประวิตรฐานได้ไม่ใช่โอ้ยไม่มีอีกแล้วเฮ้ยฉะนั้นเป็นอย่างไรต่อจ้าพรรคต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบนี้โอ้ยกว่าจะจำเป็นต้องหาหนทางนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะไปสู่พรรคใหม่ๆครับท่านเพราะพรรคประวิตรนั้นเนี่ยดูเหมือนทรงกับสุดนะครับท่านผู้ชมแทบจะมุดดินหายกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์จะเป็นอย่างไรส่วนสุดารัตน์นะเนี่ยแน่เอาตัวพรรคเองให้รอดก่อนดีกว่านะเนี่ยค่อยมาสั่งสอนพรรคชาวบ้านชาวช่องนะเนี่ยเพราะอะไรจ้า มันดูค่อนข้างที่จะแปลกๆนะครับท่านผู้ชมคุมสสในพรรคตัวมันเองยังไม่ได้เลยครับท่านมีหน้านะเนี่ยมาสั่งสอนสสพรรคนั้นสั่งสอนสสพรรคนี้ต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เอาตัวพรรคท่านให้รอดก่อนก็จะดีอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เรียบเรียงเอามาแถลงเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมจับตามองครับท่านม็อบจะมาอีกเพิ่มเติมหรือไม่นั้นเนี่ยจะมีออกมาเดินเยอะแยะหรือเปล่าโดยส่วนตัวผมนะครับท่านผู้ชมฟันธงเลยครับท่านจุดไม่มีทางติดอะไรประมาณนี้ถามทำไมดูถูกเขาไม่ได้ดูผิดนะครับท่านผู้ชมเห็นจัดมาเนิ่นนานแล้วนะเนี่ยคนยังได้แค่นี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีฉะนั้นครับท่านสนใจสินค้าสั่งซื้อกันเข้ามาได้ขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน